おはようございます。今日の動詞はつかれますです。つかれますの意味はเหน็ดเหนื่อยです。つかれますの英語は tired です。สวัสดีค่ะ โดชิวันนี้นะคะขอเสนอคำว่า つかれますค่ะ つかれますแปลว่าเหน็ดเหนื่อยค่ะในภาษาอังกฤษนะคะ tired T I R E D tired ค่ะ つかれますの辞書形はつかれるです。つかれますの例文はべんきょうでつかれましたอีกครั้งนะคะ べんきょうでつかれましたつかれますつかれましたก็มาจากคำว่าつかれますแต่แต่ verb ไหนที่เติมましたจะเป็น verb ช่องอดีตค่ะ ก็つかれましたแปลว่าเหนื่อยค่ะ べんきょうแปลว่าการเรียนค่ะรวมเป็นการเรียนเหน็ดเหนื่อยค่ะ เพื่อนๆ คะ เพื่อนๆ จะสังเกตได้คือเวลาเราตอนเรียนเนี่ย เราจะไม่บอกว่าตอนเรียนอยู่ แบบ การเรียนเหน็ดเหนื่อยค่ะ เราจะไม่พูดนะคะ คือพอเรียนเสร็จแล้ว เราถึงจะมาพูดว่าการเรียนเหน็ดเหนื่อย มาเลยกลายเป็นประโยคในเป็นแบบช่องอดีตค่ะ เป็น past tense ค่ะ แล้วมาพบกับน้องเชได้ในคลิปหน้านะคะありがとうございます。またね。